กลับไปที่นราธิวาสอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับมีแม่ค้าท่านหนึ่งเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงสู้ชีวิตจริงๆท่านผู้ชมดูนะฮะก่อนที่น้ำจะมาเนี่ยน้ำยังไม่มาขายข้าวแกงอยู่อะ น้ำป่ามาท่านผู้ชมครับ แล้วถ้าทิ้งไปเลยเนี่ยทำยังไงเนี่ยเจ๊ง
อืม
คือสู้ชีวิตไง เห็นไหมฮะ
พอยืนแช่น้ำกันไปแบบนี้ทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้าเลย
ลูกค้าบอกว่าแม่ค้าไม่ไปฉันก็จะยืนซื้อนี่แหละ
อ๋อ
อย่างนี้เลยเห็นไหมครับ แม่ค้าไม่ท้อลูกค้าก็ไม่ทิ้ง เหตุการณ์นี้ครับแม่ค้าขายข้าวแกงนะครับที่อำเภอแว้งนราธิวาสครับมัดถุงนะฮะโอ้ข้าวแกงลูกค้าสั่งนะพะโล้แกงเกินอะไรก็ว่ากันไปมัดให้ลูกค้า น้ำก็เชี่ยวอยู่ หลายๆคนก็ออกมาซื้อกับข้าวกันตุนกันน้ำที่เห็นเนี่ยประมาณสัก เม็ดหนึ่งได้
มันจะขอบโต๊ะแล้วอ่ะพี่จูนดูสินะ
อีกนิดเดียวนะ
ครับผม
แล้วน้ำมันมาเร็วด้วยนะเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
อ๋อ
คลิปนี้คนใช้ TikTok ที่ชื่อว่าปุกโทโบเอามาให้ดูนะบอกว่ามีคนดูไปแล้วนะประมาณ3 ล้านวิวหลายคนแสดงความคิดเห็นบอกว่าเป็นห่วงนะครับให้กำลังใจเราคนไทยด้วยกันขอให้อัลเลาะห์คุ้มครอง บางคนก็บอกว่าในเมื่อแม่ค้าสู้ลูกค้าก็ต้องสู้เหมือนกัน เจ้าของคลิปซึ่งเป็นลูกค้าประจำบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับน้ำยังไม่มายังเป็นพื้นที่ที่แห้งอยู่แม่ค้านะครับเขาก็เลยออกไปซื้อข้าวซื้อของเตรียมวัตถุดิบในการทำข้าวแกงขายพอทำเสร็จปั๊บอุ่นๆเลยจากเตาเอามาวางน้ำพรึบมาแบบนี้เลย น้ำป่ามาเมตรหนึ่ง นี่ยังดีนะครับล่าสุดเจ้าของคลิปบอกว่าสถานการณ์จุดนี้นะครับที่อำเภอแว้งถือว่าปลอดภัยเนื่องจากว่าน้ำลดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมครับกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับภาคเหนืออีสานนะอากาศเย็นหนาวอันนี้เราเข้าใจได้ครับส่วนประเทศไทยของเรานะครับก็ตามที่อุตุเคยบอกไว้นะครับหลังคริสต์มาสเนี่ยอากาศจะอุ่นขึ้นประมาณ 1-2 1-3 องศาเซลเซียสตอนเช้ามีหมอกนะครับภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ตะวันออกก็มีฝนแต่อยู่ในปริมาณที่น้อยส่วนภาคใต้ตอนล่างท่านผู้ชมครับย้ำนะฮะนราธิวาสยะลาปัตตานีอันนี้อุตุเตือนมาครับฝนตกหนักแล้วก็ต้องระวังน้ำป่าไหลหลากด้วยโดยเฉพาะยิ่งครับประชาชนที่อยู่แถวลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำป่าไหลผ่านแล้วในพื้นที่ลุ่มด้วยอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับและใน 24 ชั่วโมงตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับก็คือ 6 โมงเย็นของวันที่ 26 ธันวาคมจนถึง 6 โมงเย็นของวันนี้นะฮะท่านผู้ชมภายใน 24 ชั่วโมงนะครับจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักก็คือพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลาและนราธิวาส
โอ้โฮ
ส่งกำลังใจไปให้นะครับ
ครับ
ทุกหน่วยงานกำลังลงไปช่วยเหลือพี่น้องชาวปักใต้อยู่ครับ